อังกฤษ อังกฤษอยู่ไหนเชิญมาชมสติกเกอร์ครับ
My queen I have I I I am panda
อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปทำสติกเกอร์บ้างดีกว่า พี่ๆหนูยังไม่ได้อัปเดตสติกเกอร์เลย
ฉันว่าฉันใช้
หนูตาใหญ่
อันนี้ดีกว่า
มากเลยเหมือนง่วงอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเดี๋ยวหนูขอเปิดเพลงสรรเสริญท่านเทพก่อนนะคะ ขอสรรเสริญพี่โนบอดี้
Nobody nobody but you
ใช่ถูกต้องหนูมีเพลงประจำแล้ว มาทุกคน let's go let's go
Nobody ยังอยู่ห้องพี่เทียนอยู่ปะเนี่ย
มา
ไม่ไม่ได้พิมพ์มานะครับ
นี่ไง Nobody มาแล้ว No Nobody
I want nobody nobody but you.
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
Nobody นี่คือความประทับใจใช่ปะคือ Nobody อยากให้บูมเขียนแหละบูมรู้ <coughs> Nobody อยากให้บูมเขียน
พี่โนบอดี้ทำไม
อังกฤษเธออยากให้
หนูเขียนคน
ฉันเขียน
แรกแล้วสรุปหนูตาย ทุกคน
เธอปล่อยสิงโตออกมาเลย เธอปล่อยสิงโตออกมาจากคอกเดี๋ยวนี้ เธอปล่อยสิงโตออกมาจากคอกเดี๋ยวนี้
นี่ นี่เราต้องเขียนหน้าสิงโตอีกเหรอครับ
พี่โนบอดี้คือตาเราคือตาเราเป็นแพนด้าแต่อย่างอื่นเราเป็น
เฮ้ย
สิงโตอย่างเงี้ยหรอทำไมเราเหมือนผีอ่ะ ทำไมเราเหมือนผอทุกคน
พี่โนบอดี้ TikTok Star ห้องผมมีเสียงเพราะมากเลยนะครับ
TikTok Star คืออะไรอ่ะ
TikTok Star คือของขวัญ TikTok Star
ของขวัญที่จากสตาร์
เฮ้ย
อ่า ฮะ
อะไรทำไมกูเหมือนโจรวะ
ทุกคน มาแล้วมาแล้ว
Nobody but you.
โอ้โอ
มันเหมือนหมีแพนด้าหรือเหมือนแรคคูน
หนูก็ว่ามันหนูเหมือนอะไรก่อนอะตอนนี้กำลังคิด
ของหนูว่าเหมือนแพนด้าแต่พี่เหมือนแรคคูนยังไงก็ไม่รู้
ทำไมหนูวะมันเหมือนแพนด้าหรอ
อืมเหมือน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 ค่ะ
จมูกแพนด้าสีอะไรสีดำ
นี่ Nobody ห้องฉันน่ะทำทำสติกเกอร์เธอห้องแรกนะ นี่ Nobody
เอ้ยน่ารัก
เออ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 
น่ารักน่ารัก
เออไอเดียดี
เขียนเป็น แพนด้าครับพี่
I want nobody nobody but you I want nobody nobody ไม่มีแพนไม่มีแพนด้าสักตัว มองไม่เห็นเป็นหมีแพนด้าหรอพี่พี่
พวกเราวันน่ารักเกินกว่าจะกลายเป็นหมีแพนด้า
อ่า
เพราะเรามันเป็นหมาแพนดี้
พวกเรามันน่ารักเกินกว่าจะกลายเป็นหมีแพนด้า
ทำไม ทำไมพี่รู้สึกว่าพี่เหมือนไอเนี่ย Remember Me
เออเออ
โคโค่
โคโค่โคโค่
เออทำไมกูกลายเป็น
โคโค่โคโค่พี่
เอากีตาร์มาเล่นดิ
โคโค่
อาทิตย์พี่อาทิตย์กลับมาหานมแล้วพี่อาทิตย์
เอากีตาร์มาเล่นดิ ทุกคน
แต่ตอนนี้
ดูสิ
สิบแปดคน
บูมว่า
ตอนนี้ตอนนี้หนูแปลงร่างแล้วนะหนูหนูเป็นหนูหนูเป็นหมาแพนดี้เอ้ยหนูเป็นหมีแพนด้าแล้วนะ
nobody หนีพวกเราไปแล้ว ฉันว่า nobody หนีพวกเราไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนอีกเก้าคนอีกเก้า
Nobody,
คนอีกเก้าคน
nobody but
Let's go let's go ค่ะขอกุหลาบคนละหนึ่งดอกนะคะพี่ๆค่ะ
ครับห้องผมกับห้องน้องหนุ่มครับไปครับ let's
อีกเก้าคนครับ
let's
go
อีกเก้าคนครับ
อีกเก้าคนครับอีกเก้าคนครับอีกเก้าคนครับทุกคน
go let's go
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอีกหกคนอีก
ขออีกเก้าคนครับมาเร็ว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 มา
มาค่ะมา
หกคนซก
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ค่ะมาค่
มก
มาเร็วมาเร็ว
ะ
เชียร์ชกมก
มาเร็ว
let's go let's go พี่อาชี
มาเร็ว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 
ชกมก
ขอบคุณนะคะ
สี่คนสี่คนสามคนสามคน
ชกมกฉันเปิดได้แล้วชกมก
ขอบคุณครับพี่โจ
สามคน
ฉันเปิดได้แล้ว
โฉขอบคุณครับ
สามคน
everyone let's go
สาม
อีกสองคน
สิบคนสิบคนสิบคน
สอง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 
อีกสองคนอีกคน เดียวอีกคนเดียว
กับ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 
อีกสิบคนอีกสิบ
อีกคนเดียว
กับ
คนอีกสิบคนพี่พี่ค่ะอีกสิบคนนะคะขอร้อง
คนเดียวคนเดียว
please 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 พี่แฮมพี่แฮมพี่แฮมสวัสดีค่ะ
พี่แฮ มพี่แฮ
พี่แฮ
ม
ม พี่แฮมเจ้าค่ะ พี่แฮมได้โปรดเห็นแก่สภาพหนังหน้าหนูตอนนี้
พี่แฮมวันนี้น้องยมมากเลย TikTok Star ห้องน้องเพราะมากเลยนะ ขอบคุณครับพี่กันขอบคุณครับพี่ทิพย์ขอบคุณ
พี่แฮม พี่แฮมวันนี้ขอ
พี่แฮมขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกุหลาบนะพี่แฮมที่มาช่วยนะคะ
ครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
มาเลยมาเลย
สรุปเราได้ไหมอ่ะพี่เทียน
คุณวาทินขอบคุณครับ
กรีดร้องกันแทบตาย
ไม่ทันค่ะไม่ทัน
ขอบคุณค่
ใช่
ของเราคูณสองอยู่นะครับตอนนี้ว่าเรา
ะ
มาลีล่า thank you
คูณสองอยู่นะครับทุกคนบ้านผมบ้านบูมคูณสองอยู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะเก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคน
กิ้งคูณสองอยู่ กิ้งคูณสองอยู่
บ้านเขามีบ้านเขามีด้วยกิ้ง กิ่งกิ้งอ๋อ
มีครบอ่ะ กิ้งกันกิฟ
กิ่งกิ้งกันกัน
กิ่งกิ้งกันกัน
ไม่ตอนนี้คืออยู่ ตอนนี้อยู่หมดกิ่งกิ้งกัน
กิ่งกิ้งกันกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับกิ่งกิ้งกันกัน
กันเพราะกันกันอยู่อยู่แล้วอ่ะกันกันอ่ะรู้อยู่แล้วว่าอยู่แต่ว่า
กันกิ้งกิฟแฮม
ตอนนี้คือกิ่งกิ้งก็คืออยู่
อยู่หมด ไม่มีใครส่ง
กันกิ้งกิบ
อยู่หมด
เลย
แฮม
โอ้ my god รักมาก
รัดเข็มขัด
รักเอ่ย
คูณสองคูณสองเลยแล้วจะหมดแล้วคูณสอง
เหนียวแน่นสุด
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
เอาเพลงนี้ดีกว่าทุกคน
ผู้
โอ้
โอ้โอ้อะไรอะ
กัน
กัน เมื่อกี้พี่ไก่ เขาอยู่กันเขาก็เลย แบบเป็นอลังการบ้านนู้นพี่กันเป็นอะไรอ่ะพี่แฮมพี่แฮมส่งมาบอกพี่แฮมยอมพี่แฮม
เดี๋ยวก่อนนะกันกันอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่ที่เราคุยใช่ไหม
พี่แฮม
ไม่ใช่ที่คุยไว้เลย
อุ้ยตอนนี้พี่แฮมแววสี่สิบสี่แล้วอะเลขสวยมากครับ
กันกันอันนี้ไม่ใช่ที่คุยไว้ใช่ไหมพี่
พี่แฮมเป็นไงบ้างพี่แฮมหายไปเลย
อ้าว อ่ะสรุปว่าสรุปว่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น้องบูมต้องไป
เต้นโชว์เต้นโชว์ เราเน้นเอามันทุกคนเรามีนวมเรามีนวมเรามีนวมค่ะ
หาคุณหมอด้วยนะเออ
เออ ใช
พี่แฮมพี่แฮมห่นูมีนวมนะจะให้ไปหาหมอ
พรุ่งนี้ต้องไปหาคุณหมอด้วยต้องไปหาคุณหมอด้วย
let's go let's go ค่ะพี่พี่คะ
ใช่ใช่พี่พี่คุยไปแล้ว
เออใช่
โอเคทุกคนเรามีนวมเรามีนวม
กดนวมได้นะคะพี่พี่ค่ะไปเรามีนวมเรามีนวมไปขอบคุณพี่อาชี
พี่การให้ไปหา
ไปไปไป
นะคะพี่อาช
หมอ
ไปไปีไปไปไป
มาค่ะมาค่ะ let's go let's go ค่ะพี่พี่ อึดอัดใจละสิละเซ
พี่การบอกไปหาหมอพิมพ์มาจริง
เป็นอย่างนี้
ๆ ด้วย ให้ไปหาหมอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไรอ่ะ เป็นไรต้อง
เพราะ
เอ็นดู
ไปหาหมอ
ว่าปวด
ขอบคุณครับพี่
ความแบบ
ปวดท้องมา
แก้วขอบคุณครับ
ตอนนี้หน้าฉันเหมือนแบบ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ปวดท้อง
อ๋อ
เหมือนผอมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนหมีแพนด้า
อืม Get well soon thank you
ขอบคุณครับพี่ลิซ่าขอบคุณครับ
H
ใช่ครับวันนี้เรามาดูหมีกันครับ
พี่บูมพี่บูมพี่บูมก็ดูเหมือนไอเนี้ยว่ะ ดูเหมือนผอเหมือนกันอ่ะ
ฮะ
เหมือนผี
<laughs>
พี่บูมเขียนจมูกเหอะไม่งั้นพี่บูมจะเป็นผีแล้วอะจริงๆอีกนิดนึงแบบมันไม่ใช่แล้วอะ
นี่ไง ขนมจีนขนาดพี่เขียนจมูกพี่ก็เป็นโคโค่
เออหนูเขียนจมูกหนูว่าหนูเป็นโคโค่
เฮ้ย รสมันดีว่ะ
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา
เฮ้ยกลิ่นมันดีว่ะกลิ่นมันคือกลิ่นโค้กเลยพี่เทียน
อืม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 
จินนี่นี่จะมามาฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้ช่วยเลย
มาคราสมาคราชื่อ
เฮ้ยนวมอีกหนึ่งอันนวมอีกหนึ่งอันทุกคน
อร่อยพี่ตั้มอร่อย
โอ้โอ้โอ้ยมีรวมอีกหนึ่งอันครับ โอ้ยพี่พี่พี่ไอทีสุดยอดมากพี่ไอที
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
หนูไม่รู้เลย ว่าเรา
อร่อย
The most gorgeous ghost.
มีนวมด้วย อะ ว้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ